สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูวิธีการซ่อนยอดโพสต์ไลค์ใน Facebook ของเรากันนะคะ ปกติแล้วเวลาที่เราโพสต์ Facebook ใช่ไหมคะ ก็จะมีคนมากดไลค์กดถูกใจต่างๆอะค่ะ แล้วก็จะมีจำนวนว่ามีคนมากดไลค์กดถูกใจกี่คนใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้ค่ะมีจำนวนอีกสี่คน แต่ถ้าหากว่าเรามาตั้งค่าการซ่อนจำนวนการกดถูกใจหรือว่ากดไลค์แสดงความรู้สึกต่างๆค่ะ จำนวนต่างๆตรงนี้เขาก็จะหายไปใช่ไหมคะ ก็แสดงเฉพาะแค่แบบนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซ่อนจำนวนไลค์ในโพสต์ Facebook ของเรากันเลยค่ะ อย่างแรกให้เราเข้ามาที่แอป Facebook ของเรากันเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักของบัญชี Facebook เราใช่ไหมคะ ก็ให้มาที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้ ถ้าเป็นระบบ iPhone จะอยู่ด้านล่าง ก็ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็มาเลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ให้เรามาเลือกที่การตั้งค่านะคะ ตรงนี้ อ่า ในหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมา เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ การตั้งค่า แล้วก็เมนูแท็บตรงนี้ค่ะ การตั้งค่าความรู้สึกให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ ในส่วนการตั้งค่าความรู้สึกใช่ไหมคะ ให้เรามาดูอันที่สองตรงนี้นะคะ บนโพสต์ของคุณนะคะ ตรงนี้ ผู้อื่นจะไม่เห็นจำนวนความรู้สึกทั้งหมดในโพสต์ที่คุณแชร์ไปยังโปรไฟล์ของคุณ จำนวนความรู้สึกจะยังคงปรากฏในโพสต์ของคุณ ในที่อื่นๆ เช่นกลุ่มต่างๆ หรือในเนื้อหาอื่นๆ เช่นคลิป รีล ก็ให้เรามาเปิดตรงนี้นะคะ อ่า เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะซ่อนจำนวนการกดไลค์ การแสดงความรู้สึกต่างๆได้ค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำไปใช้ดูนะคะ สำหรับใครที่ต้องการซ่อนจำนวนการกดไลค์ในโพสต์ต่างๆของเราค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ